สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับผม จะเป็นบทความนะครับผมที่ทางผู้พัฒนานะครับได้เขียนเอาไว้นะ โดยจะเป็นเนื้อหาเนี่ยจะเกี่ยวกับปืนที่ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก x สี่สิบห้า มอมอเนี่ยมีปืนกระบอกไหนบ้างนะครับที่มีคุณภาพที่ดีหรือเป็นปืนที่น่าจับมาเล่นนะครับผมเอาง่ายเหมือนเขาจัด tier นั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูนะว่ามีปืนไหนบ้างที่มันน่าเล่นนะครับผมหากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใน description มากระบอกแรกครับผม เอ็ม เก้าหก นะโดยทางทีมงานนะครับผมเขาจะได้ทำการแบ่งนะครับผมสัดส่วนการให้คะแนนนะครับผมมีสามหมวดหมู่นะหมวดหมู่แรกนะครับความแข็งแกร่งนะครับผมหมวดหมู่ที่สองความคุ้มค่าในการที่จะเสียเงินซื้อนะแล้วอันที่สามเนี่ยจะเป็นดัชนีคำแนะนำโดย เอ็ม เก้าหก นะครับผมก็แน่นอนครับว่ามันปืนที่คนไม่ได้นิยมอยู่แล้วนะครับ โดยจะเป็นปืนนะครับที่มีหนึ่งดาวทั้งสามหมวดหมู่เลยนะครับผมกระบอกต่อมาจะเป็นมินิสิบสี่นะครับผมมินิสิบสี่เนี่ยในเซิร์ฟจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะผมแทบไม่เห็นใครเล่นเลยนะไอ้ปืนเนี่ยก็ให้คะแนนไปตามระเบียบครับผมหนึ่งดาวทั้งสามหมวดหมู่เลยนะกระบอกต่อมาจะเป็น เอ็ม สิบหก นะครับผม เอ็ม สิบหก เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่ในเซิร์ฟจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมเลยก็ว่าได้นะครับผมโดยคะแนนที่เขาให้เนี่ยจะมีการแนะนำเนี่ยสูงถึงสี่ดาวเลยนะครับผมแล้วก็ความคุ้มค่าในการซื้อเนี่ยถึงสี่ดาวเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีเยี่ยมเลยนะประสิทธิภาพเนี่ยก็สามดาวนะเออถัดมาจะเป็น เอ็ม สองสี่เก้า นะครับผม เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ปานกลางนะครับถือว่าไม่ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะความคุ้มค่าในการเสียเงินในการซื้อเนี่ยก็สามดาวแต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ค่อยแนะนำนะเออให้ให้แค่สองดาวนะแต่ประสิทธิภาพนี่ก็สามดาวนะครับผม นะก็ไม่ได้แย่มากนะปืนนี้ต่อมาจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผม เอ็ม โฟร์ เอ วัน เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับผมถือว่าปานกลางนะครับเหมือนกันนะกับ เอ็ม สองสี่เก้า เพราะว่าปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอืม น่าพอใจนะครับผม <laughs> ตามที่เขาบอกเลยนะจะเป็นปืนที่ค่อนข้างก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ไม่ได้แย่ครับผมดีอยู่นะเออต่อมาจะเป็น Scar L นะครับ Scar L เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะไม่ได้แย่มากนะแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเนาะแล้วก็ประสิทธิภาพก็ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็พอใช้นะเออต่อมาจะเป็น เอ เค สิบสอง นะ เอ เค ไม่ใช่ เอ เค สิบสอง เอ เค หนึ่งศูนย์สอง นะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอืมต่อมาจะเป็น เอช จี ห้าสิบ ของเรานั่นเองนะครับปืนอีกหนึ่งปืนที่เป็นปืนที่ไม่มีความนิยมใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งลั่นช้าทั้งกระสุนที่น้อยทั้งดีดนะครับผมเออเป็น Assault Rifle จู่โจมที่ไม่มีใครเล่นเลยก็ว่าได้นะครับถึงมีคนเล่นก็ไม่น่าจะเล่นจริงๆจังๆเนาะเออต่อมาจะเป็น เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่อัตราลั่นที่สูงเนาะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างที่จะนิยมเลยนะครับเพราะว่าลูดค่อนข้างที่ร่วงไวนะปืนนี้ แนะนำเลยนะครับโอ้โหสามดาวอันสามอันเลยนะ ต่อมาก็ FAMAS นะผม FAMAS เนี่ยข้อเสียของมันอยู่ที่กระสุนที่มี magazine ที่น้อยเนาะเออยี่สิบห้านัดแต่อัตราลั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะบ้าเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเก้าร้อยนัดต่อนาทีนะเสียดายนะครับผมเออเสียดายผมผมแอบเสียดายจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ มัน god จริงๆนะ ถ้ามันมี magazine ห้าสิบ หรือว่า สามสิบ ขึ้นนะ เออ เออ เสียดาย เสียดายปืนนี้ แต่ก็มีคะแนนการให้เนี่ย สาม ดาวเนี่ย ถึง สาม หมวดหมู่เลยนะ เออ ต่อมาจะเป็น เอ็ม ดี อาร์ นะครับผม ปืนที่หลายๆคนเนี่ยชอบชอบจับมาเล่นนะ เออ ผมเห็นหลายๆคนชอบจับมาเล่น อาจจะเป็นเพราะว่าอัตราลั่นมันไม่ค่อยสูงนะ เลยทำให้มันเป็นปืนอีกหนึ่งปืนที่ไม่ได้ดีดมากนะครับ แล้วก็แต่งไม่เยอะนะ เออ เป็นปืนที่แต่งไม่เยอะนะ แต่แต่การให้คะแนนนะครับผม ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะสำหรับผม แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ไม่ได้แย่นะ ต่อมาจะเป็น เอฟ สองพัน นะครับ เอฟ สองพัน เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยทีมงานเขาให้ถึง สี่ ดาวเลยนะ แต่ว่าเอ่อถามว่าแนะนำให้ซื้อไหม หรือก็หรือว่าคุ้มค่าแต่กับเงินที่ซื้อไหม คำตอบคือไม่ค่อยนะครับ เออ จะเป็นการให้คะแนนที่แบบว่าไม่ค่อยนะ เออ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อแนะนำให้ซื้อนะครับผม แต่ว่าถามว่าเป็นปืนที่ดีไหม ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะ เออ ปืนนี้ ส่วนตัวผมเองก็ชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่มีอัตราลั่นที่สูง แล้วก็แต่งไม่ต้องเยอะนะ ปืนนี้ ต่อมานะครับผมจะเป็น เอช โฟร์ นะครับผม เอช โฟร์ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่ให้คะแนนค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับผม ประสิทธิภาพเนี่ยแน่นอนครับผม แน่นอนว่าเป็นปืนที่ประสิทธิภาพเนี่ยสูงอยู่แล้วนะ แต่ถามว่าแนะนำให้ซื้อไหม คำตอบคือไม่ค่อย เออ พอใช้ได้ เรียกได้ว่าพอใช้ได้ แล้วก็ความคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเนี่ย ก็ไม่ได้สูงเนาะ เออ โอเคเนาะ เป็นปืนที่โคตรแพงนะ เออ ในเกมเนี่ยแพงจัดๆนะ แต่ก็แลกมาด้วยกับประสิทธิภาพที่สูงเหมือนกันนะ แต่งได้ใกล้ๆ ทุย ใกล้ไกลได้หมด เออ และแล้วเราก็มาอยู่กระบอกสุดท้ายนั่นก็คือ อาร์ค ครับผม อาร์ค เป็นอีกหนึ่งปืนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับผมในเซิร์ฟจีน เพราะด้วยความที่ว่ามีพลังการยิงที่สูงเป็นพิเศษเนาะ เออ แล้วก็แต่งไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ถามว่าราคาแพงไหมมันก็แพงนะ เออ แล้วก็เป็นปืนที่ดีที่สุดในตระกูล ห้าจุดห้าหก เลยก็ว่าได้นะครับ ดูจากการให้คะแนนแล้วนี่ถือว่าสุดๆเลยนะครับ ปืนนี้เป็นอีกหนึ่งปืนที่ top tier นะครับ ติด tier หนึ่งเลยก็ว่าได้อะเออ คุ้มกับเงินที่เสียนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ทางทีมงานของตัวเกมเนี่ยเขาแนะนำเลยนะ ว่าให้ซื้อมาลองเล่นหรือให้ซื้อเป็นปืนกระบอกแรกแรกๆนะ เออ ในการเอาไปลง raid เนาะ เออ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็จะมีในส่วนของการแนะนำในการแต่งปืนเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะผมในส่วนของปืนที่ใช้กระสุนตระกูล ห้าจุดห้าหก เอ็กซ์ สี่ห้า มม นะครับ ว่ามีปืนไหนบ้างนะครับที่ได้รับความนิยมหรือได้รับความแนะนำจากทีมงานนั่นเองนะ